ในโลกที่ลืมเลือนสีเขียวไปนานนับศตวรรษ ท้องฟ้ากลายเป็นเพียงเพดานคอนกรีตที่ปิดตาย หมอกควันหนาทึบ ปกคลุมความทรงจำของผู้คนจนเลือนราง แต่ท่ามกลางความเงียบงันของซากปรักหักพัง ภายใต้โดมกระจกที่แตกร้าวนี้ ยังคงมีลมหายใจแผ่วเบาซ่อนอยู่ โซเซเว่น หุ่นยนต์ผู้ดูแลเพียงหนึ่งเดียว แห่งเรือนกระจกไร้กาลเวลา ทุกเช้า เขาจะตื่นขึ้นมาทำหน้าที่เดิมซ้ำๆ รดน้ำลงบนดินที่แห้งผาก เช็ดถูใบไม้ที่ทำจากโลหะ และขัดเงาดอกไม้แก้วให้แวววาว เขารู้ดีว่า สวนแห่งนี้เป็นเพียงภาพลวงตา เป็นเพียงกลไกที่พยายามเลียนแบบชีวิต แต่ในหน่วยความจำลึกสุดของเขา ยังคงบันทึกภาพของความจริงเอาไว้ ภาพของทุ่งหญ้าที่พลิ้วไหวตามสายลม กลิ่นหอมของดินหลังฝนตกใหม่ๆ และความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ที่สัมผัสผิว แต่ภาพเหล่านั้นเป็นเพียงอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน จนกระทั่ง วันนี้ พลังงานเฮือกสุดท้าย โซเซเว่นตัดสินใจทำในสิ่งที่ฝืนกฎเกณฑ์ของเครื่องจักร เขาเลือกที่จะแลกหัวใจของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อยืดอายุขัย แต่เพื่อจุดประกายให้กับปาฏิหาริย์เพียงหนึ่งวินาที เมื่อแกนพลังงานสัมผัสผืนดิน รากไม้ที่หลับใหลก็ตื่น